ผู้รับชมและก็รับฟังทุกท่าน รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 9 ของเดือนเมษายนปี 2566 กิจกรรมขับเคลื่อนถนนสายวัฒนธรรม พลังบวรวัดป่าหนองไข่นก <coughs> ก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 เมษายนนี้ เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว ก็จึงอยากจะขอเชิญชวนญาติโยมที่อยู่ใน ละแวกใกล้เคียงนี้ในอำเภอหรือต่างอำเภอใกล้เคียง มาร่วมกิจกรรมกัน ช่วงเช้าไปจนถึงเพล <coughs> ส่วนช่วงตอนเย็นก็จะไปตั้งแต่6 โมงไปจนถึงเที่ยงคืน ก็จะมีการสาธยายมนต์ฟังธรรมสวดมนต์กัน ก็จึงขอ เชิญชวนญาติโยม มาเยี่ยมชมกัน เพราะว่าช่วงสงกรานต์เป็นวันของผู้สูงอายุ และก็เป็นวันแห่งครอบครัว เราจะได้ <coughs> มาเยี่ยมปะพบปะกัน เพราะพระเจ้าทรงตรัสว่า <coughs> การ คุ้นเคยนั่นแหละเป็นญาติอย่างยิ่ง และการได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนกัน ก็เป็นการได้ <coughs> พบปะและได้สนทนาธรรม อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย จะทำให้เรานั้นได้ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้พบสิ่งที่เรียกว่าเป็นผู้มีโชค เป็นผู้มีลาภ เป็นผู้มี ความคิดที่ยิ่งใหญ่ นะเพราะความคิดไม่มีใครให้มันหยุดคิดได้ มันก็คิดไปแต่จะคิดยิ่งใหญ่ไหนๆพระเจ้าทรงตรัสว่าให้คิดยิ่งใหญ่ในธรรม ให้เกิดปัญญา มากปัญญาใหญ่ปัญญาแน่นปัญญาเร็วนะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นหมวดธรรมของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่18วันนี้เรามาศึกษาประเด็นของ เหตุให้เป็นคนดุร้าย หรือเป็นคนสงบเสงี่ยม เราจะได้ดูว่าคบคนดีนี่แหละ <coughs> หรือคนร้าย พระพุทธองค์ทรงตรัสในเรื่องนี้กับพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่าคามณินะ คามณิพระองค์ก็ทรงตรัสว่า คามณิ คนบางคนในโลกนี้ยังละราคะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละราคะไม่ได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏ ด้วยเหตุนั้นผู้นั้นจึงถึงความนับว่าเป็นคนดุร้าย คนดุร้ายไม่ควรเข้าใกล้ สัตว์ดุร้ายก็ไม่ควรเข้าใกล้ ห่างสุนัขห่างวัวห่างควายห่างช้าง ที่มันดุร้ายควรห่างให้ไกลๆหลายๆศอกหลายๆวา ถ้าห่างคนพาลคนดุร้ายนี่ห่างให้หลาย ร้อยโยชน์กิโลเลยนะ <coughs> คามนี้คนบางคนในโลกนี้ ยังละโทสะไม่ได้เพราะเป็นผู้ยังละโทสะไม่ได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธได้เมื่อถือคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏด้วยเหตุนั้นผู้นั้นจึงถึงความนับว่าเป็นคนดุร้าย พอสะกิดต่อมโกรธหน่อยนะขึ้นเลยเป็นฟืนเป็นไฟนะ <coughs> คำนี้คนบางคนในโลกนี้ยังละโมหะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละโมหะไม่ได้คนอื่นจึงยั่วให้โกรธ